ท่านรองประธานสภาองค์การ
มาพี่น้องมาเดี๋ยวพาไปหลังฮ้าน
ส่วนตำบลเสือโก้กท่านเลขาองค์การบริหารส่วนตำบลท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและก็แขกผู้มีเกียรติรวมทั้ง
ไปอีกแล้ว
ท่านผู้อำนวยการทั้งสามโรงเรียนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอให้ความสุภาพอยู่กับหมอลำยังมีความสุขนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับนี่คือสจหนุ่มรูปหล่อของพวกเรานะครับสุภชัยนนทรีราชนะครับไม่ขาดสักงานนะครับมาถูกงานเราปรบมือเป็นเกียรตินะครับสุภชัยนนทรีราชอีกทีนึงครับผมครับ แล้วก็ท่านจะมอบเงินสนับสนุนต่อหน้าท่านประธานในพิธีและก็แขกผู้มีเกียรติเลยนะครับ ให้ท่านกำนันครับรับมอบครับปรบมือดังๆครับผมครับปรบมือดังครับโอ้โหนะครับพี่น้องชาวตำบลสามป้อมตำบลบัวตาตำบลเสือโก้หนองแสงนะครับอย่าลืมนะครับสุภชัยนนทรีราชลูกหลานของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเออ
ครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญท่าน
พ่อใหญ่คำผาน
สวัสดีครับผม
พ่อใหญ่คำผานโตเป็นบ่นี่
แม่ตบเป็นๆมาหอดมาทอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ มาแห้งก็สาวหน่อยไปแพ้กันเป็นพ่อใหญ่คำผานนี่แหละ เพราะว่าพ่อใหญ่คำผานเรารู้จักคอนเทนต์
ฮะ
เรารู้จักประเด็น
ครับผม
เราเป็นคนอยู่ในสื่อโซเชียล เขาเล่นเรื่องไหนเรื่องไหนกันแล้วมากับสังคมนี่พ่อใหญ่คำผานรู้จักมัดจับประเด็น
อันอัน
เอาเจ้าคือรอเดี๋ยวว่ามันคือหมอแค้นแท้มันไปมากๆโอ้
เอฟซีแคนาดาแหม อันให้รถตู้เจ้าแหมคันละสองล้านกว่าเนาะ
ติดตัวใครครับวะ
โอ้ย เอฟ ซี ข่อยส่งมาจากแคนาดาคือกัน
ไปก็เห็น
ส่งเรียกมาสี่ปีกว่า ถูวัดพัตกา
เออ
เอาพี่น้องมาหอดมาถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือผู้นำทีมงาน
โอ้แต่ตัวมันคือหมอแค้นแต่แต่เด่น
เอ๊ะ
มันคืออันซุ่มหมอแค้นเอาดอกเจ้าบาทเนี่ยพอดอกเจ้าบาทเนี่ยเต้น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 
มา มาหาเสียง โอ้กระจายมันยอขอยไปเจอทีมตัวแดน ใส่เสียนนท์อยู่ใส่
เอามานั่งมานั่ง
โอ้ยคุณยายอยู่คุณเดี๋ยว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 บอดเด้อ
บ่มาครับบ่มา
ฮะ
บ่ได้มาครับ
บอดบอมา บอดเด้อแม่เด้อ คุณย่าสวัสดีครับผม
ขาดตอนตาย
เออติดตามติดตามคุณย่ามาตั้งแต่ คุณเนาะแม่เนาะ อยากให้อยากให้ยี่พอมาเห็นอยากให้คุณพ่อสงกรานต์มาเห็นอีหลีว่าสาวน้อยตอนนี้เป็นจังได เออ
โอ้ยการการตายแล้ว
อีหลีภูมิใจบ่แม่
มีคำผ่าน
เออ ครับผม
ไม่ใช่การตายแล้วอย่าให้เราเห็นจะได้เราตายแล้ว
เราเบิ่งทั้งฟ้าคือเก่า
เออเออแต่นั่นแม่นอยู่นั่น
อืมอืม ลูกไส้ล่ะเฮ็ดได้คักปานนี้สุดยอดแล้วพี่น้องสาธุน้ำพอ
เราอยู่เปลี่ยนเราอยู่เปลี่ยนน้ำตาย่องน้ำตาน้ำเบาดี
บ่ทำทา
ดีปากแย่งบ่เป็นน้ำเป็นบ่มวนไม่คำผ่าน
โอ้โห
ไม่คำผ่าน
อีหยังมึงเรียกกูคือข้องเล็กคุณบ่ ฮะ
เบ้าโจ้บ่น้ำตีเบ้าโจ้อะ
เออ
โอ้
สวัสดีครับ
ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับป้าดเบิ่งเราเนี่ยเบิ่งทุกคลิปเอากระดอกกันเนี่ยย้ำเจ้ากินซอยจู้น่ะเป็นตาเสียบหลาย
แมนบ่
เมียน
ซื้อยาไทยให้ข่อยได้ไหม
ติแม่ช่องแม่ช่องเจ้าบ่กินซอยจู้บ่แม่นเนาะ
พี่น้อง บ่ แมนอยู่ เฮ็ดไปคนนี้พี่น้องเอ้ยมาฮอดมาจอดจอดถึงตอนนี้เอิ้นว่าเสี่ยนนท์บ่ได้แล้ว
สวัสดีพี่น้องครับ ต้องเป็นมาเนี่ยโชเฟอร์
โคตรเสี่ยนนท์
โอ้ย
เสีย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 เสี่ยนนท์
โอ้ยเมื่อไหร่คนชิวเลยทำไม
นี่ล่ะ บ่ทันได้เว้ากับเสี่ยนนท์เรื่องเดียว ทุกอื่นบอกไปเบิดแล้วคือว่านี่คือผู้สำเร็จ ถือว่าสำเร็จแล้วในเส้นทางของโซเชียลเนาะเสี่ยเนาะ
ครับก็ถือว่าสูงสุดของผมละ
แมน
ครับ
แต่ว่ามีทุน่านี่ใกล้สิลงหน้าว่าสิมายืมเงินเสี่ยไปไถนาหุด
วางไหนก่อนว่าจู วางไหน
เฮ้อ ไปใส่ เออไปก่อนไปก่อน
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับ
นั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อมากวนเพิ่นซื้อดอกหลังห้านหน้าเวทีโอ้ยหลังเวที นี่พี่น้องการทำงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอกลักษณ์ครับผม พาพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วเอาท้ายเอา เออว่าจังสันซะ ปกติแล้วโอ้ยจำมุมผิดเนาะ เมื่อนั้นพยาการใช้กับสีนางอยู่จังสี่
พ่อใหญ่
นะ
หัวปันมือนี่เจ้าสิพาเขามาออดิชั่นบ่
เอาจังแล้วก็สิพาไปบอกกับบอสก่อนว่าเขาสิหลับตัวบอ
แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
กินแต่แซ่บ
อยากเห็นลิ้นพ่อใหญ่ดีไหม
มื้อนี้สิพาทีมงานมาออดิชั่นพี่น้องออดิชั่นหลังห้านหลังเวที เพราะว่าเฮาจากการคัดกรองแล้วคิดว่าไปได้บนเส้นทางของศิลปิน
ค่ะอ้าปากแล้วพ่อใหญ่
มื้อนี้อยู่ไสก่อนอยู่เสือโก
ค่ะเสือโก
แมนอยู่เสือโก อำเภอ
ว่า
วาปีปทุม
จังหวัดมหาสารคาม
พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาบ่ทันได้ฮอดเด้อบอกพี่บอกน้องไว้ไรสดอยู่ตอนนี้ เลี้ยวซื้อป้อมตำรวจ
ทางเฮ็ดใหม่น่ะเลี้ยวยากๆน่ะ
เลี้ยวขวาป้อมตำรวจขันมาแต่ทางละเอียด เลี้ยวขวาปึ๊บ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ก็สิตึกๆตักๆแกหน่อยแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะก็เลยบอกพี่บอกน้องไว้ แม่มันนี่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  ฮะ บอรถตู้
ว่า
เออ คันนี้ล่ะซ้อเพิ่นนั่นอันนี้แหม
โอ้นั่นบ่ได้โอ้คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
โอ้
แม่มันนี่
ยังอีกล่ะ
พ่ออีพ่อกูแล้ว ป้าสีโทอีพ่ออีพ่อแหลมสวัสดีครับผม เออเอออีพ่อสีเมียน้ำวงมาหมื่น
สิจูจุดบอกไฟก่อน
สีสีสีจุดไฟก่อนบ่ฮึกจังสิบจังไหน
ว่างสั่นละ
นี่คือพ่อแหลมเสี้ยนยั่งพี่น้องเออหลายสนามแล้วเล่ากับผิดหวังมาแล้ว
บ่อยากจักเทียมีแต่ไร
เฮ้
มีแต่ไรบ่อยากจักเทีย
ไล่กับพ่อหอดแจ็คเสียคือกัน ติดตามอีพอมาหลายๆคนบอกว่าติดตามอีพอมานี่คือบรมครูของตลก เมืองไทยในตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะคุณพ่อ
ว่าได้ตาย
ที่เย็นอยู่โอ้แล้วตาย เออ มื้อนี้เป็นยังไงก่อนมื้อนี้อากาศร้อนบ่
โอ้ยไปกินแขวใส่กล่องคนอีก
อืมบ่เป็นหยังพร้อมพร้อม <laughs> นี่แหละอีพ่อแหลมตัวจริง
เมื่ออื่นพ่อจังเสียเงิน
เป็นหยังที่วางท่านพ่อ
มื้อนี้พ่อเสียใจอย่างคักและเสียใจอย่างคัก
แม่งผู้ใดเป็นอย่างพอ
บั้งไฟขึ้นจำจำขึ้นจำจำสามบ้างแล้ว
คือ
คือจำจำไหลจำดิน
สามบังเลย
พ่อแพงน้ำ
ฮะ
อืม
ขึ้นดึกขึ้นคักกว่าหมู่
คือจำจำไหลจำดิน
เป็นอย่างมันใหม่บ่เบิดบ่พอ
มันบ่เผาหัว
มันบ่เผาพี่น้อง
เออ
มันน้ำบ่พ่อพ่อใส่สีหาเทียแล้วพ่อพ่อคิดว่ามันมันสิพ่อ
อืม
แล้วใส่ไปก็นี่ยามันย่อย
เออ
ยามันย่อยลงดิน
อืม คิด
บาดนี้ธรรมดามันต้องหามันเจียเจียมืออื่นพ่อเสียมันเจียเจียให้มันคือ
เอาบังไฟมาอยู่มือก็ได้
นี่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 
แม
หางเบิ้งหาง
่มือห่างพี่น้องเอ้ยคอยระวังเป็นเล่าตากผ้า
หางเป็นสิบ
แต่ว่าหางน้ำขาวน้ำมันไฟฟ้า
อืม
ซื้อน้ำเขาแล้ว
มากแห้งเนาะคุณพ่อเนาะ ประเพณีอีสานพี่น้อง
เอา
มาหอดเสือโกกแล้วถือว่าเป็นประเพณี
ออกจากลำพ่อเสียเอาดีทั้งไฟ
แม่นบ่พ่อ
ก่อนสิตายไป
อืม
บุญบั้งไฟเดือนหก
พ่อพ่อสนะคนพ่อพ่อเศร้า
ไปเวทีสาวน้อยเพชรประเพียงหลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เว้ากับพ่อจักเทื่อขึ้นไปเทิงเวทีก็แต่งเป็นแต่เป็นผ้าเขากะ
อ่า
ตอบหมอบตอบขาเนาะจักสินมัสการเพิ่นสิว่าฮัลโหลเนาะ
เออ
บัดนี้มื้อนี้มาพ่ออีพ่อโตเป็นเป็นพี่น้องคิงบ่เย็นจังเม็ดปุ่นอุ่นนั่นล่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถตู้ใหม่แม่นบ่พ่อคันนี้บ่ที่ซ้อนุช
อ้าว
บ้านเอฟที่แคนาดาส่งมาให้น่ะ
แม่นแม่นแม่นตีแม่นตี
เออ
พ่อกันพ่อมาเห็นดิ
ฮะบ่ทันเห็นบ่
พ่ออย่างนี้ได้ยินแต่ข่าว
สตาเรียรุ่นใหม่ เมื่อวานลูกเขาก็ส่งมาให้ เอฟซีทางแคนาดาส่งมาให้พญผาน เอ่อ Mungkorn Esarn ส่งมาขั้นหนึ่งคือกัน ส่งมาให้ผม
เด้
ครับ เห็นบอสโจได้ก็เลยส่งมา ลงเรือมาจากไต้จีนพุ่นพ่อเอฟซีโยนแคนาดาเพิ่นลงเรือมาช่องแคบมาลากาช่องแคบได้แน่บุส่งมาเจ็ดปีแล้ว
เจ้าก็บอกไปอาบน้ำครับ
มันแห้งอยู่แม่น้ำโขงไม่มาไม่ได้
เฮ้
หมานตัวสั่น
แห้งอยู่โขงอยู่
ฮะ
ขอบังไฟบางหนึ่ง
ฟังให้จบก่อนแน่ ส่งมาเจ็ดปีแล้ว
ส่งมาเจ็ดปีผูหัวตะกร้าพ่อเอ้ย
มันบ่ทัน
เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อเอาบ่ได้เลยยันนี่ยางกับหัว เท่าอีหยังส่งมาท่านทะเลแม่เกียกัดเบิดแองแสงอีพ่อเอ้ย
จักปีก็
เจ็ดปี
เจ็ดปี
บ่ฮอด
ช่องเปิดมาได้เจ็ดปีแล้ว ส่งมาหัวต้องฮอดหมู่บ้านนี่
ว้ามันมามามันไกลไปนั่นที
เขาว่าอันนั้นน้ำมันแห้งอยู่ซื้อร่องนั่นล่ะ
หมองแบงไทยโขงนี่ล่ะ
เออ บ่มาหยอกอีพอซื้อๆดอกบ่บ่ได้เว้าน้ำพอจักเทียมาหลายเทื่อแล้วพอพอแหลมติดตามพอมาตั้งแต่พูนอยู่นำ
ตั้งแต่เฮ็ดกระดาษเกลือจุบซอไฟฟ้าแม่นบ่
เสียงอีสาน แม่นบ่ คนละวงบ่อันนั้นมันบ่แม่นอันนี้บ่
แม่น
การวัดหมายถึงติดตาม
อ
เออตั้งแต่เฮ็ดกระดาษเกลือ
๋อที่
จูจักมือบังไฟ
จุบซอไฟฟ้า
ฮะ
สองมือบ่
โอ้จากได้พอผมมาแต่ทางไกลทางไกลผมมาแต่พูดเรือ
บ่ฮู้บ่ฮู้คือกัน
แม่นแต่ว่าสิอยู่อยู่เอามาแล้วพร้อมบังไฟ
ฮะ
เอามาแล้วบังไฟก็เอามาแล้ว
ไป
เจ้า
อยู่นี่เก็ดบัง
นั่น
ไปจูดบุนี่บังหนึ่ง
โอ้ยอ่อนซ่อน
เขาหน่อย
อืม
ขึ้นจำจำขึ้นงามขึ้นคลองขึ้นเออ
แล้วบันคู่กระสิงไปบ่
ฮะ
บันคู่กระสิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิไปตั้งใจไปจุดบังไฟโดยเฉพาะหรือว่าก็ไปนำวงคือเราเหมาะโอกาสไหนก็ยังไปจุด
เออเหมาะโอกาสไหนค่อยไป
โอ
โอ้้
ใกล้สายแปลงหัน
อืม นี่ล่ะพี่น้อง ถามว่าหมอลำสำบายบ่เป็นหมอลำก็จังซี่ล่ะพี่น้อง
ฮะ บ่สำบายแล้ว
เออก็อยู่จังซี่ล่ะ เออนี่ซูเปอร์สตาร์ตลกของเมืองไทย
มันบ่สำบายแล้ว
นี่มาถังแก๊ส
ลำบากสุดหมอลำ
หลายๆคนมองว่าเบเทิงเวทีเนาะพอเนาะเพิ่นว่าเป็นดารามันสิสำบายแม่นบ่
อ่า
แต่ว่าก็ก็นั่นล่ะเสียว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละเบี้ย ดังอยู่ ตอนนี้อีพอก็รวยแล้วสำบายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นกำลังใจให้อีพอ
ก็อย่างเรื่องความจน
โอ้ยอีพอก็ได้กินข้าวกับหยังก็ยังนี่ โอ้ยพอแล้วกูบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง
โอ้ยยาย ยายติ๋มมันเฮ็ดอัน
ฮะ
หมูแดง
ก้อยไข่มดแดง
โอ้ไข่มดแดง
โอ
โอ้้ยแม่น้ำจิ้มน่ะบ่
อาหารสะสมตัวนี้
มาเป็นบ่ใส่หยังเออ
เอาจะได้วางสั่นพอ
แซ่บๆไปพอบ่เอาบ่มันน่ะ
แม่นบ่ยะนี่
สีมังเปียงกินแน่
โอ้ยก็สิเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนแท้เนาะฝากเด้อพี่น้องเด้อ
มัน
กินแน่ๆกินแน่ๆ
โอ้พ่อใหญ่
เอาพญาข้าผ่านหิวเข่า
ฮะ
ว่าบ่ใส่หยัง
ว่าสิมาเอาบุญบั้งไฟกูว่าสิคนเอิ้นกูกินข้าววึนวึนพี่น้องเอ๋ย
เนี่ย
เท่ายะนี่
ได้กินน้ำ
กินเบิ่ง
แต่ของน้ำกูไปเหี่ยวอยู่ข้างล้อรถพุ่น
อืม
เป็นไง
ว่าคือพ่อบ่
คือเป็นว่าบ่บัดนี้
จาง
พูดอะไรมาก
น้ำจิ้ม
อืม คักพี่น้อง
จะจะตีนะพันใหม่จะกินเลย
ที่มือคำหนึ่ง
กินในหัวได้แน่เขานั่น
แม่นแซ่บบ่พอ
ยายามันข้างเออ
แต่หน้าเพิ่นคือหุ่มคักแท้ทั้ง
ยามันข้าง
แรงคักแรงแน่พี่น้องเอ้ยทางละเอียด เขาสิกินกับบ่มี
โอ้ยพ่อใหญ่
เราเรียนรู้อุดมสมบูรณ์ดี
เจ้าก็กินจนแซ่บเว้ย
บ้านเกิดเมืองนอนแท้ๆอยู่ไสพี่น้องอันพอไงพี่น้องอยากฮู้
อยู่อำเภอโนนสังครับ
โน่นสัง
อำเภอโนนสังตำบลหนองเรืออำเภอ หมู่ที่สองตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานี
โอ
อยู่อุดร
ตอนนี้เป็นหนองบัวลำพู
้ อืม
ฮะ
หืม
บ่แจกเงิน
อยู่ไหนพอ แยกก็บอก
ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณพ่อแหลมนะคะ